บริษัท เว็ทซินโนว่า จำกัดนะคะผู้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสัตว์เลี้ยงที่มุ่งมั่นพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์สุขภาพดีของสัตว์เลี้ยงที่คุณรักนะคะและเป็นเจ้าแรกที่คิดค้นพัฒนาสูตรอาหารเสริมในรูปแบบของแมวเลีย เพื่อน้องหมาแล้วก็น้องแมวโดยเฉพาะให้ได้สนุกกับการทานและก็มีสุขภาพที่ดีนะคะโดยได้ทำการค้นคว้าวิจัยมากกว่า หนึ่ง ปี จากทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ VFcore อาหารเสริมแมวเลีย ที่นำโดยนายสัตวแพทย์มนัยธรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท เว็ทซินโนว่า จำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์นะคะอย่างนักแสดงหนุ่มสุดฮอตนนกุล พร้อมฉลองความสำเร็จนะคะของการขึ้นแท่นที่ หนึ่ง ของ VFcore นะคะในตลาดอาหารเสริมสัตว์เลี้ยง และฉลองความสำเร็จของแบรนด์กับแคมเปญสุดปังนะคะอย่างเพราะรักให้เลียกับแมวยักษ์ที่เป็น ทรี ดี Animation ครั้งแรกในไทยเพื่อสร้างการรับรู้แล้วก็ต่อยอดแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะคะณบริเวณลานพักพารากอนและตึกอินเตอร์เชนจ์นะคะแยกอโศกตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ก็สำหรับงานเปิดตัวในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นงานแรกนะครับที่เรามีการเปิดตัวตัวของพรีเซนเตอร์ของเราในในวันนี้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณน้องนนกุลด้วยนะครับ
อ๋อครับผมยินดีครับ
ก็สำหรับตัวของอ่าแบรนด์ VFcore นะครับเป็นอาหารเสริมอ่าในรูปแบบแมวเลียนะครับจะเป็นอ่าเจ้าแรกในในโลกที่มีการพัฒนาขึ้นนะครับก็อ่าเรามีการรวบรวมนะครับเราใช้ตัวของอ่าเอาอาหารเสริมมาอยู่ในอยู่ในรูปแบบของแมวเลียเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะพบว่าปัญหาในการป้อนยาป้อนอ่าอาหารเสริมให้กับน้องแมวเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากนะครับเราก็เลยมีการพัฒนาขึ้นเพื่อที่เป็นการตอบโจทย์ pain point ให้กับอ่าลูกค้าให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงรวมถึงเจ้าของสัตวแพทย์ด้วย ก็จริงๆในในแต่ละสูตรนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเราพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์ตอบตอบโจทย์ในเรื่องของอ่าความต้องการรวมถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นข้างในของของน้องหมาแล้วก็ของน้องแมวด้วยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปในในแต่ละสูตรนะครับก็จริงๆอ่าที่เลือกน้องนกุลจริงๆเราก็มีการมีการดูมาสักระยะหนึ่งนะครับว่าพรีเซนเตอร์ที่เหมาะสมกับทางแบรนด์ VFcore เนี่ยกับ Vet Innova จะเป็นใครนะครับก็เราก็มีการเห็นว่าเฮ้ยน้องนนกุลเนี่ยก็มีความรักสัตว์นะครับแล้วก็มีการโพสต์เกี่ยวข้องกับอ่าน้องหมาน้องแมวอยู่อยู่บ่อยครั้งยิ่งยิ่งช่วงหลังๆนี่เหมือนโพสต์ถี่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นะครับก็เลยเอ้ยคนนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับเราก็เลยมีการอ่าคุยกันในทีมงานนะครับแล้วก็มีการคุยกับทางที่ปรึกษาทางทางด้านการตลาดว่าเฮ้ยเราจะเลือกพรีเซนเตอร์น้องนนกุลเนี่ยถือว่าโอเคไหมนะครับก็ถือว่าทุกคนก็ให้ความเห็นตรงกันนะครับว่าว่าน้องนนกุลเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับในแง่ของอ่าความรักสัตว์เองนะครับมีความมีความอบอุ่นนะครับแล้วก็มีความ professional นะครับที่ที่ match กับทางของบริษัท Vet Innova ของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือว่าตอนนี้อ่าของอ่าแบรนด์ VFcore ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับในในตลาดด้วยในการการสำรวจก็เหมาะกับนนกุลที่เป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
เออรู้สึกรู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็อย่างอย่างที่ผมให้เอ่อพูดพูดบนเวทีไปเมื่อกี้เลย ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่และดีมากๆนะครับ เพราะว่าปกติเราก็จะเห็นขนมแมวแมวเลียเนาะแต่นี่เป็นอาหารเสริมแมวเลีย แล้วผมมองว่ามันไม่ใช่แค่ให้ให้ความอร่อยกับกับน้องแมวเท่านั้น แต่ว่ายังให้สุขภาพที่ดีกับน้องแมวด้วย ซึ่งผมว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นนวัตกรรมที่ที่ใหม่มากๆ แล้วก็ดีมากๆสำหรับสัตว์เอ่อทุกๆท่านนะครับที่เลี้ยงที่ที่เลี้ยงน้องแมวหรือน้องหมาก็ตามคือต้องบอกว่าตัวผมอ่ะไม่ได้มีแมวบ้าน แต่ว่าแถวบ้านผมหน้าบ้านผมเนี่ยจะชอบมีน้องแมวประมาณ สิบ เป็น สิบ ตัวเลย มามาเวียนมาแวะเวียนที่หน้าบ้านผมบ่อยๆ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแอร์แอร์เย็นด้วยอะไรเงี้ยก็จะชอบมานั่งนะครับผมแล้วแล้วเหมือนกับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเราก็อยากอยากจะอ่าดูดูแลน้องๆเหล่านี้นะครับผมแต่ถามว่าประจำไหมมันก็แล้วแล้วแล้วแต่เขาว่าตัวไหนจะแวะเวียนมา ซึ่งเราก็จะมีพวกแบบเตรียมอาหารไว้ให้น้ำไว้ให้อะไรเงี้ยหรือว่าใช่หรือว่ามันมีตัวตัวหนึ่งที่เคยแบบมีติดเชื้อที่ตาอย่างเงี้ยก็พาไปหาหมอมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเอ่อก็ฝาก VFcore ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อ่ามองมองหาเนาะอ่า ความความสะดวกแล้วก็ความความ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะสามารถดูแลสุขภาพน้องแมว แล้วก็ทำให้น้องแมวเนี่ยอ่ะสุขภาพดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือรสชาติยังอร่อยอร่อยมากๆด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ตอนที่ผมอ่าป้อนป้อนน้องแมวนะครับ
ก็อยากจะฝากตัวของอ่าบริษัท เว็ทซินโนว่า แล้วก็แบรนด์ VFcore ด้วยนะครับก็เราเป็นบริษัทที่ทั้งนำเป็นชั้นนำนะครับทางด้านนวัตกรรมสินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับเป็น Pet Lifestyle Innovation นะครับรวมถึงอ่าเราเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มช่วงเวลาที่ดีนะครับให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เจ้าของน้องแมวด้วยเรียกว่าเป็น Family Bonding Time นะครับ
คุณผู้ชมสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ VFcore อาหารเสริมแมวเลียได้แล้ววันนี้นะคะ ที่คลินิกโรงพยาบาลสัตว์และร้านเพทช็อปทั่วประเทศได้เลยนะคะ